นายจตุพรพรหมพันธ์นะคะแกนนำนปชนั้นมีการแถลงยืนยันนะคะว่าจะย้ายการชุมนุมทั้งหมดจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศไปยังที่ราชประสงค์นะคะ
ชวนพี่น้อง
นายจตุพรพรหมพันธ์
คุยกับบรรดาแกนนำ
ทางมาที่เวที
ทุกคนได้หารือว่า เราจะไปอยู่กันที่ราชประสงค์
นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปชเดินทางมาที่เวทีสะพานผ่านฟ้าลีลาศเพื่อประกาศให้ผู้ชุมนุมที่นี่เตรียมเคลื่อนย้ายทุกอย่างไปรวมกันที่พื้นที่การชุมนุมย่านราชประสงค์ภายในวันนี้โดยให้เหตุผลว่าเพื่อความสะดวกต่อการสื่อสารระหว่างผู้ชุมนุมและเพื่อความมั่นใจต่อการรักษาความปลอดภัยค่ะ
หนึ่งก็ได้ดูแลความปลอดภัยอย่างทั่วถึง สองก็คือว่าเราสามารถที่จะสื่อสารกัน และก็สามารถที่จะกำหนด ในการสู้รบได้อย่างเต็มที่ ชนะด้วยกันแพ้ด้วยกันในที่เดียวกัน ก็เลยตัดสินใจว่าเราไปรวมกันที่ราชประสงค์
เบื้องต้นทางแกนนำประกาศว่าจะเริ่มเคลื่อนพลในเวลา สิบห้านาฬิการะหว่างนี้ทางเวทีราชประสงค์ได้ตระเตรียมพื้นที่รองรับไว้แล้วและหลังจากผู้ชุมนุมไปรวมกันหมดแล้วก็จะมีการหารือถึงวันเวลาที่จะเคลื่อนขบวนไปราบสิบเอ็ดเพื่อทวงถามความรับผิดชอบต่อการสูญเสียกับนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะแกนนำกลุ่มนปชยังระบุนะคะว่าหากมีกลุ่มผู้ชุมนุมมารวมกันที่บริเวณราชประสงค์เป็นจำนวนมากจนไปถึงสีลมและประตูน้ำค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นค่ะพร้อมกันนี้ยังยืนยันว่ากลุ่มนปชไม่เคยประกาศที่จะเคลื่อนขบวนไปยังกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ในวันนี้ นายณัฐวุฒิ ใสเกื้อแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช แถลงคืนพื้นที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าให้กับรัฐบาลเพราะไม่อยากให้รัฐบาลใช้มาตรการเหมือนเหตุการณ์วันที่ สิบ เมษายนในการขอพื้นที่คืนโดยกลุ่มนปชจะย้ายเวทีมาชุมนุมรวมกันที่เวทีราชประสงค์ทั้งหมดซึ่งจะเริ่มย้ายในวันนี้เพื่อให้การชุมนุมมีเอกภาพและง่ายต่อการบริหารจัดการและยังเป็นการเตรียมความเคลื่อนไหวใหญ่หลังเทศกาลวันสงกรานต์ด้วยแต่หากย้ายมาบริเวณราชประสงค์และมีผู้ชุมนุมเป็นจำนวนมากไปจนถึงประตูน้ำและสีลมก็ถือว่าเป็นความจำเป็น
สูงสุดในการเคลื่อนไหวรุกรบซึ่งเราคิดว่าต่อไปนี้จะเป็นยกสุดท้ายระหว่างเรากับรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเสียที ที่ประชุมแกนนำจึงมีมติเห็นชอบในหลักการตรงกันมาสองวันแล้ว และวันนี้ก็เห็นชอบตรงกันเป็นครั้งสุดท้ายว่า เราจะมีการย้ายทัพปรับขบวนยกเอาผ่านฟ้ามาชุมนุมรวมกันที่นี่
กลุ่มนปชนะคะยังยืนยันว่าไม่เคยประกาศที่จะเคลื่อนขบวนไปกดดันนายกรัฐมนตรีที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ในวันนี้ค่ะจึงขอให้กำลังพลที่เตรียมตัวที่จะสกัดการเคลื่อนไหวของกลุ่มนปช ไม่ต้องออกมานะคะและในระหว่างการแถลงข่าวนายณัฐวุฒิเองก็ได้นำภาพถ่ายและเปิดตัวกาดนปชชุดดำค่ะเพื่อยืนยันว่าชายชุดดำที่รัฐบาลอ้างว่าเป็นผู้ก่อการร้ายก็คือกาดนปชค่ะที่เข้าไปปลดอาวุธเจ้าหน้าที่ทหารเพราะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ทหารมีการพกพาอาวุธ ค่ะแกนนำกลุ่มนปชเองยังระบุด้วยนะคะว่าหากเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลสำเร็จในครั้งนี้นะคะก็จะเดินทางเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตามหมายจับทันทีค่ะ